ดำเหมือนถ่านเลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่ารากเขาเน่าครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ สวัสดีตอนเย็นครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านครับ ก็วันนี้ครับคุณผู้ชม ผมก็มานั่งดูบอนเนาะช่วงเวลาเย็นๆใกล้จะค่ำแบบนี้ครับ ก็ดูไปดูมาเนาะก็เกิด รู้สึกไม่ค่อยดีเนาะกับบอนบางต้นนั่นเองครับคุณผู้ชมเพราะว่าจากที่เขาแบบว่าเคยสวยมากๆครับคุณผู้ชมณปัจจุบันเขาก็เตรียมจะยุบเนาะคุณผู้ชมจากใบสวยๆ สี่ห้า ใบครับ ก็ตอนนี้ก็เหลือสองใบแล้ว ก็เลยทำให้รู้สึกว่าคันไม้คันมือครับคุณผู้ชมอยากจะผ่าขึ้นมา <laughs> แต่ก็ไม่รู้ว่าเขามีหัวหรือเปล่าครับ เนื่องจากว่าอายุของเขาเนี่ยยังไม่มากครับ อ่าผมคิดว่าอายุของเขาครับน่าจะพอๆกับไอ้เจ้าต้นอ่าต้นนี้ครับที่คุณผู้ชมมองเห็นอยู่ครับ ต้นที่ผมพูดถึงครับก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะของสวนอ่าบอนสีของช่องป้อนสุขครับนั่นคือเจ้าต้นนี้ครับคุณผู้ชม บอนสีศิลาหุ้มทองครับคุณผู้ชมดูสภาพตอนนี้เนอะนึกออกไหมครับว่าตอนที่เขาสวยเนี่ยเขาเป็นยังไง <laughs> นึกออกไหมครับเนี่ยตอนนี้เขาสวยเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมนึกออกไหมเนาะขนาดผมเนี่ยเห็นแล้วผมยังรู้สึกว่ามันดูแย่ขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> แย่มากกันเองครับคุณผู้ชมสีสันเนี่ยก็เรียกว่าได้ว่าหายไปเยอะมากครับจากที่เขาเป็นแบบสีเหลืองทองเลยนั่นเองครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะไปรื้อเนาะคุณผู้ชมรื้อเขานะรื้อดูหัวครับ ว่าเขามีหัวไหมครับ ถ้าเกิดเขามีหัวครับ ผมก็จะผ่าครับ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีหัวเนี่ย ก็คงจะเปลี่ยนดินเนาะก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ไปกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ ผมก็จัดเตรียมสถานที่เสร็จแล้วเนาะงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็มารื้อดูกันเลยครับ ว่าผลจะเป็นยังไงบ้างเนาะจะได้เปลี่ยนกระถางครับ หรือว่าจะได้ผ่า <laughs> ถ้ามีถ้ามีหัวครับก็จะจะผ่าเนาะถ้าถ้าเกิดไม่มีหัวก็แค่เปลี่ยนกระถางเฉยๆครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ ดินตรงนี้ก็เป็นดินเป็นดินแกลบเนาะคุณผู้ชมแกลบละเอียดเลยละเป็นแกลบละเอียดเลยผสมกับดินนิดหน่อยครับแกลบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับกระถางนี้เนาะโอ้โหคุณผู้ชมครับ ผมกำลังคิดว่าเขา จะไม่มีหัวนะครับเนี่ย ผมกำลังคิดว่าเขาจะไม่มีหัวนะครับ โอ้แย่จังเลยอ่ะ ไม่มีหัวแบบนี้จะจะผ่าดีไหมครับเนี่ย หรือเราจะแค่ทำหน่อ ทำหน่อดีไหมเนาะคุณผู้ชม คุณผู้ชมเคยเห็นการทำหน่อไหมครับว่าการทำหน่อเนี่ยทำยังไงเนาะ อืม เดี๋ยวผมลองล้างดูดีก่อนดีกว่าครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเนี่ยอ่ะเปิดน้ำใส่เนาะคุณผู้ชม เวลาคุณผู้ชม จะผ่าหรือจะทำอะไรครับคุณผู้ชมพยายามเปิดน้ำใส่อย่างนี้เนาะพยายามอย่าไปเอามือแคะแคะเขานะครับ ถ้าคุณผู้ชมเอามือไปแคะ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 เขาเนี่ย ผมบอกได้เลยครับว่ามันมีโอกาสที่มันจะเฉาเยอะมากครับ โอ้โห ว้าว คุณผู้ชมรากเขามีปัญหานะครับเนี่ย รากเขาดำทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เหมือนกำลังจะเพิ่งจะฟื้นตัวเท่านั้นเองครับเนี่ย ดูรากครับเนี่ย รากทั้งหมดเลยครับดำแล้วก็ อ่าเหมือนกับ โอ้รากมีปัญหาครับคุณผู้ชม มีปัญหาอย่างหนักเลยทีเดียวครับเนี่ย เป็นเพราะอะไรไม่รู้เนาะ โอ้ รากดำปีเลยครับ แต่ว่าหัวก็ยังไม่ใหญ่ครับคุณผู้ชม เอาไงดีล่ะเนี่ย อืม เดี๋ยวล้างเขย่าดีๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวก็คิดอีกทีหนึ่งครับว่าจะเอาไงดีเนี่ย อืม เนี่ยครับ สะอาดเอี่ยมแล้ว เดี๋ยวล้างอีกรอบนึงเนาะ จะได้เห็นชัดๆครับคุณผู้ชม อึ๊บ อึ๊บ เอ๊ะแบบนี้เรียกว่าลาหรือเปล่าครับคุณผู้ชมผมก็ไม่เคย ยังไม่เคยเห็นรากที่เขาดำแล้วก็เป็นอย่างนี้มาก่อนเลยครับคุณผู้ชม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรครับ คุณผู้ชมเคยเห็นไหมเนาะ รากที่เขาดำขนาดนี้ครับ เนี่ย คือดำเลยนะครับดำเป็นแบบ ดำเหมือนถ่านเลยอ่ะ เอ๊ะหรือว่ารากเขาเน่าครับคุณผู้ชมเนี่ยครับ ดำอย่างนี้เลยนะครับ เกิดจากอะไรครับเนี่ย แต่ว่าก็พอผ่าได้แหละคุณผู้ชม ถ้าเราผ่าเนาะเราอาจจะได้ต้นสวยๆเนาะคุณผู้ชมเราจะเอาไงดีครับเนี่ย เอ่อ ผ่าดีกว่าเนาะ ผ่าดีกว่าผมว่า ผ่าแบบ ล้มต้นเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เราเราจะผ่าแบบล้มต้นเลยดีกว่าครับ แล้วก็ ดูกันอีกทีครับว่าเขาจะขึ้นหมดกี่ต้นแล้วแล้วเราก็จะได้ต้นสวยๆกี่ต้น เดี๋ยวผมจะแวบไปตัดรากครับ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผม คุณผู้ชมครับ ก็ตัดรากเสร็จแล้วเนาะ <laughs> ใช้เวลาแค่นิดเดียวเท่านั้นเองครับ เพราะว่าอย่างที่บอกครับ หัวเขา เล็กมากๆครับ เทียบกับนิ้วโป้งมือเนาะเนี่ย ใหญ่กว่านิ้วโป้งมือแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองครับ ก็น่าจะผ่าได้ไม่เยอะครับ แล้วที่สำคัญครับ เขี้ยวก็ ถึง ถึงไม่น้อยครับ เขี้ยวไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะก็เลยทำให้การตัดรากเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เสร็จไวนั่นเองครับ คุณผู้ชม เอาละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะ เริ่มผ่ากันเนาะ แล้วก็จะมาดูครับว่าเราได้ทั้งหมดกี่ชิ้นครับ <laughs> สำหรับ บอนสีแสนสวยต้นนี้ของผมนี่เองครับคุณผู้ชม เฮ้ย รู้สึกเสียดายจริงๆเลยครับ กะว่าจะรอให้หัวใหญ่กว่านี้เนาะคุณผู้ชม แล้วก็ค่อยๆ ค่อยจะเอามาผ่าครับ แต่ว่าก็คงจะ ไม่ได้นะครับ เพราะว่าไหนๆเขาก็เหี่ยวเฉาแล้ว เดี๋ยวจะไปผ่าตอนสวยนี่ก็ทำใจลำบากอีกครับ เพราะฉะนั้นก็จัดการเขาเสียตั้งแต่ตอนนี้แล้วครับ ตอนนี้เขา อ่ากำลังจะยุบไม่ยุบแหล่อย่างเงี้ย <laughs> เอาละครับผมก็จะผ่าเนาะ เหมือนเดิมครับคุณผู้ชม ระหว่างกึ่งกลางระหว่างหน่อครับ ก็ สับ สับลงไปได้เลยครับ ระหว่างช่องครับ จนไปถึงกึ่งกลางครับคุณผู้ชม ไม่ต้องให้ขาดทะลุไปฝั่งโน้นนะครับ เอาแค่ครึ่งเดียวครับ เอาละ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เช่นเดียวกันครับ เข้าระหว่างกลางครับคุณผู้ชม คือมันจะไม่ตรงข้ามกันพอดีนั่นเองครับ การที่ผมไม่ให้คุณผู้ชมตัดขาดเลยเนี่ย เพราะว่ามันอาจจะไปโดนเขี้ยวครับคุณผู้ชม เขี้ยวหรือว่าหน่อครับ เพราะว่าผมจะไม่ได้ใช้วิธีการจก ลงไปที่ตาเขาโดยตรงครับ จะใช้วิธีการผ่าเป็นชิ้นเลยครับ ดังนั้นก็ต้องผ่าอย่าง อ่า เรียกว่าระมัดระวังเนาะ เอาละครับ ผมก็ค่อยๆผ่าครับ ได้มาหนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชม โอ้ยตีลังกาไปแล้วครับ ชิ้นนี้ก็มีเขี้ยวสวยๆทั้งหมดครับ สี่เขี้ยวเนาะคุณผู้ชม สี่เขี้ยวครับ แต่เวลาผ่าก็คงจะได้มากกว่านั้นแหละครับ ตรงนี้ก็เข้าระหว่างกลางตรงนี้เลยครับคุณผู้ชมเนี่ย จะมีเขี้ยวอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ผ่าเข้าระหว่างกลางครับ ฮึบ นี่นะครับคุณผู้ชม ฮึบ อ่า เรียบร้อยครับ นี่ครับ คุณผู้ชมก็จะได้มาอย่างเงี้ยครับ ไม่จำเป็นต้องผ่าให้มันทะลุไปนะครับ มันมีโอกาสมากครับคุณผู้ชมที่มันจะไปโดนเขี้ยวเนาะ โอ้ เสียงนกก็ดังจริงครับคุณผู้ชม ไม่รู้เสียงนกอะไรเนาะ <laughs> เป็นการพานอกเรื่องไปดูนกอีก เอาละครับ คุณผู้ชมจะเห็นเขี้ยวเนาะ นี่ครับ เขี้ยวอยู่ตรงเล็กๆนี่ครับ หนึ่งเขี้ยวครับ คุณผู้ชมก็ตัดไปเลยครับ จึ๊บ อืม แล้วเราก็จะมีเขี้ยวสวยๆครับ อยู่ตรงนี้ครับ อีก หนึ่งเขี้ยวครับ เราก็ผ่าชืบไปเลยครับนี่ พยายามอย่าให้ไปโดนตาเขานะครับ เพราะตาเขาจะขึ้นง่ายมากๆครับคุณผู้ชม นี่ก็ได้ทั้งหมดสามชิ้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะต้องผ่าซ้ำกันอีกหรือเปล่าครับ เอาละ แล้วก็อันนี้ครับ อันนี้ก็ อันนี้จะผ่า ผ่าเลยไม่ได้ครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขามีตาอย่างนี้เนาะคุณผู้ชม อ่า กันเราผ่าตรงนี้เนาะ นี่ครับ ก็ระหว่างกลางเขี้ยวเหมือนเดิมครับ อึ๊บ ส่วนชิ้นนี้ครับ เนื่องจากว่าเขามีตาอยู่ตรงกลางครับ เขี้ยวหนึ่งครับนี่ครับ ตรงนี้กลางนี่เนาะ เป็นสามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ งั้นเราผ่าข้างบนก่อนครับคุณผู้ชม ผ่าข้างบนก่อน อึ๊บ นี่ครับ แล้วคุณผู้ชมก็มาผ่าตรงนี้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ อึ๊บ อ่า แล้วก็ผ่าไปครับคุณผู้ชม เนื้อยังไม่ค่อยแข็งนะครับ คุณผู้ชมจะ จะอาจจะไม่ได้งอก งอกง่ายเหมือนกับเจ้าพญานาหมื่นเนาะ เนื้อเขายังไม่แข็งครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกับชิ้นเมื่อสักครู่ครับคุณผู้ชม งั้นเราก็ต้องผ่าตรงนี้ก่อนครับ อึ๊บ อ่า ผ่า นี่ครับ ตรงนี้เราก็จะได้ โอ้เสียดายจังครับเนี่ย อย่างนั้นเดี๋ยวผมเราผ่าตรงนี้เนาะ เพื่อที่จะได้ตรงจอม ตรงจอมครับ หนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชม แล้วก็ตรงเขี้ยวหนึ่งชิ้นครับคุณผู้ชม อึ๊บ อืม อึ๊บ อ่า ตรงนี้เราได้สามครับ นี่ครับ สามชิ้นเนาะ ประมาณนี้ครับ เราก็จะได้จอมเนาะ จอมหนึ่งเนาะ จอมสองเนาะ จอมได้สองแล้วนะครับคุณผู้ชม นี่อีกอันหนึ่งครับ จอมนี้สาม จริงอันนี้ผมก็อยากได้อีกเนาะ แต่ว่าเขาอยู่ใกล้เกินไปครับ เนี่ยครับ เขาอยู่ใกล้บริเวณตากับจอมเนี่ยครับ เขาอยู่ตากับจอมเขาอยู่ใกล้กันอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดผ่าตรงนี้ไปก็กลัวว่าเขาจะไม่ขึ้นเองครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องผ่าครับ ก็ปล่อยเขาครับ ไม่เป็นไรเนาะ แบบนี้ แล้วก็ อันนี้ครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราตัดตัดจอมก่อนครับ ปึ๊บ ตัดจอมก่อนครับ อึ๊บ นี่ครับ ได้จอมมาครับ จอมเราก็ได้สี่แล้วนะครับ จอมเนี่ย จอมจะได้ห้าครับคุณผู้ชม นี่ นี่จอมหนึ่งเนาะ ได้ไหมเนี่ย ไม่อยากผ่าเลยเงี้ย อันนี้ก็ไม่ผ่ากันเนาะคุณผู้ชม จอมเราก็ไม่เอาครับ เรา เรา เราเอาหน่อไปเลยครับ ก็ให้เขามาขึ้นตรงหน่อเอาเนาะ เนี่ย เพราะมันติดกับจอมมากเกินไปครับ ผมไม่ชอบให้มันเล็กเกินไปครับ เอาละ นี่ครับคุณผู้ชม นี่เนาะ ตรงนี้เราก็ผ่ากลางเหมือนเดิมนะครับเนี่ย อึ๊บ ผ่าไปครับ จึ๊บ เนื้อไม่แน่นเลยครับคุณผู้ชม <laughs> เนื้อไม่แน่นแบบนี้จะขึ้นยากครับ เอาละ อันนี้เราก็ผ่า ผ่าครึ่งไปเลยครับ เอาละ อันนี้เราก็ผ่าเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม ฮึบ ก็จะมีบางชิ้นก็ไม่ขึ้นบ้างก็ไม่แปลกครับคุณผู้ชม เพราะว่ารอบนี้เราผ่าเล็กกว่าทุกครั้งครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ผ่านี้เลยครับ อึ๊บ โอ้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  <laughs> ผ่าชิ้นหน้าโดนชิ้นหลังครับคุณผู้ชม <laughs> ไม่เป็นไรครับ <laughs> ทำเองไม่มีใครว่าครับคุณผู้ชม <laughs> โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ผมก็จะไม่ผ่าแล้วแหละ จะเอาแค่นี้แหละครับ เนี่ย เอานี้อีกชิ้นหนึ่งเนาะ คือจะไม่เอาอีกชิ้นหนึ่งแล้วกันนะ โยมเนี่ย มันใหญ่เกินเนาะ เอาละก็ได้อีกชิ้นหนึ่ง โอเค ทีนี้ก็เหลือแค่ ลุ้นตามเวลาครับคุณผู้ชมว่าเขาจะขึ้นเมื่อไหร่ครับเดี๋ยวเรานับกันครับว่าได้หมดกี่ชิ้นครับ หนึ่งครับสองครับสามสี่ห้าครับหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองครับสิบสามสิบสี่ครับสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าชิ้นครับคุณผู้ชม ได้ทั้งหมดสิบเก้าชิ้น เดี๋ยวผ่าอีกชิ้นหนึ่งเนาะให้ไม่ได้ยี่สิบ ไปหาตรงไหนมาผ่าได้ครับเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งเนี่ยชิ้นนี้ได้ไหมนี่ ชิ้นนี้ก็ใหญ่อยู่เนาะ เอาชิ้นนี้กันเนาะคุณผู้ชมได้ยี่สิบครับ เออ ผ่าอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ใช่เป็นหน่ออยู่ดีๆครับผ่าถ้าตายครับเนี่ย โอเคไม่น่าจะไม่ตายแล้วครับผมก็พูดไปงั้นแหละ เอาละครับ คุณผู้ชมผ่าได้อย่างนี้แล้วเนาะคุณผู้ชมก็เอามันไปล้างน้ำครับคุณผู้ชม อึ๊บ เอาไปล้างน้ำเดี๋ยวผมก็ จะเปิดน้ำก๊อกใส่ไว้ครับแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะพาคุณผู้ชมไปเอาอิฐแดงครับอิฐแดงทุบครับ ตอนนี้อิฐแดงทุบเรายังเหลืออยู่ครับ ก็ไปเอามาใช้ได้เลยเนาะไม่ต้องไม่ต้องไปล้างทรายครับเสียเวลาแต่จริงๆทรายผมก็มีครับคุณผู้ชม ทรายก็มีเนาะแต่ว่าก็ไม่ใช้ละใช้เจ้านี่แหละ นี่ครับคุณผู้ชมก็เปิดน้ำใส่ไปนี้ครับล้างยางครับ ล้างยางเนาะ คุณผู้ชมอยากรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราไม่แช่น้ำยาอะไรเลยเนี่ยเขาจะขึ้นไหมคุณผู้ชมสงสัยไหมครับ ทำไมเวลาที่ผ่าเนี่ยต้องแช่น้ำยากันราด้วยครับคุณผู้ชมสงสัยไหมครับ ถ้าคุณผู้ชมสงสัยครับวันนี้เราจะทำให้ดูแบบไม่ต้องแช่อะไรเลยครับ ไปครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไปเอา อ่า อิฐแดงทุบครับที่ผึ่งแดดไว้เนาะนานแล้วล่ะ ผึ่งแดดไว้นานมากเลยล่ะ <laughs> คลิปนี้กลับกลายเป็นคลิปที่นานนะครับจริงๆผมแค่จะพาคุณผู้ชมเนี่ย มาชมบอนตอนเย็นเนาะปรากฏว่าเห็น อ่าศิลาหุ้มทองเนาะแล้วก็คันไม้คันมือนี่เองครับคุณผู้ชม อดใจไม่ไหวครับ <laughs> อดใจไม่ไหวครับ วิญญาณนักเลี้ยงบอนครับเข้าสิงร่างครับ ก็เลยจัดซะหน่อยหนึ่งครับคุณผู้ชม เนี่ยครับ ก็สำหรับอิฐแดงครับคุณผู้ชม ผมก็ถือว่าเป็นวัตถุดิบอีกอย่างหนึ่งที่ที่ดีนะ แล้วก็ราคาถูกหาง่ายด้วยครับ เอามานั่งนั่งทุบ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 ซะหน่อยนึงครับแล้วเวลาที่ใส่ครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ไม่ต้องใส่เยอะมากครับ ใส่แค่ นิดหน่อยครับห่างจากพื้นสักสองเซนนี่ก็ พอครับคุณผู้ชมเหลือแหล่ครับ นี่ครับอันนี้ก็ได้นิดนึงเนาะเอาละผมก็จะค่อยเกลี่ยไปครับ เทเลยก็ได้เนาะอย่างเงี้ย อ่ะ เทเลยครับ ที่ผมไม่เทตั้งแต่แรกเพราะว่า ผมไม่อยากเอา พวกหินใหญ่ๆลงมาด้วยครับพวกที่ทุบไม่ละเอียดครับ แล้วกะว่าเก็บหินใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยเอาอันเล็กๆมาใส่ครับ ก็ทำไปทำมาก็ เหมือนเดิมครับป้อนสุกก็ขี้เกียจเนาะ <laughs> เป็นคนขี้เกียจครับคุณผู้ชม ทำไปทำมาก็ขี้เกียจครับรู้สึกขี้เกียจขึ้นมาก็เทๆไปครับ เอาละเอา อันป่นๆก็ตกลงล่างหมดนะครับตอนนี้ เพราะว่าตะกร้ามันเป็นรูนี่เองครับคุณผู้ชม แต่ว่าตกไปบ้างก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวถ้ามันหมดเราก็ไปทุบเอาใหม่ครับ มีอิฐอยู่เยอะแยะครับ เอาละ ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ย สัก สองเซนเนี่ยถึงเปล่าก็ไม่รู้ คือเราใส่แค่ไม่ให้ ไม่ให้เขา อ่า ไม่ให้พอรากเขาขึ้นมาครับ ให้เขามีที่ยึดเกาะสักนิดนึงก็พอแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมไม่จำเป็นต้อง ใส่ให้มันเยอะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมใส่เยอะคุณผู้ชมก็ จะขี้เกียจทุบครับ <laughs> พยายามทำอะไรให้มันง่ายครับ เพราะว่าเราเลี้ยงบอนเพื่อความสุขครับ คุณผู้ชม เราไม่ใช่พ่อค้าใหญ่เนาะ เราไม่ใช่ เอ่อ คนที่เลี้ยงเป็นธุรกิจเนาะคุณผู้ชม เราเลี้ยงเพื่อความสุขหรรษาในชีวิตประจำวันของเรานั่นเองครับคุณผู้ชม สำหรับคนที่ชอบใบไม้เนาะ ชอบใบบอนสีอย่างผมก็ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากครับ ทำให้ง่ายครับ ทำให้มีความสุขครับ แค่นั้นก็ เพียงพอแล้วครับสำหรับคนเลี้ยงบอนสีเนาะ ก็ให้มีน้ำข้างล่างนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชม เขาจะได้เราจะได้ไม่ต้องมาเติมน้ำทีหลังครับ <coughs> เอาละครับ เนี่ยครับก็มีน้ำ อยู่ที่พื้นนิดหน่อยเนาะเห็นไหมครับคุณผู้ชมเห็นไหมเอ่ย นี่เนาะหันไปทางนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นด้วยเนาะ เนี่ยครับมีน้ำนิดนึงครับประมาณสัก ครึ่งเซนครับ เอาละ เนี่ยครับคุณผู้ชมผมก็เปิดน้ำทิ้งไว้สักพักแล้วครับเราลองจับจับดูเนาะเนี่ยครับคุณผู้ชมหายลื่นหมดแล้วนะครับ หายลื่นหมดแล้วครับ วางเลยครับคุณผู้ชม นี่ครับก็วางเลยครับแล้วก็เดี๋ยววันหลังนะครับก็คงจะได้ผ่า ไอ้เจ้า ลาติมาเนาะกับ หนุมานประสานกายครับคุณผู้ชมกลัวคุณผู้ชมมองไม่เห็นเนาะเอาลงมาข้างล่างนิดนึงเนาะคุณผู้ชมนี่ครับผมก็ล้างแล้วก็วางเลยเนาะผมจริงๆผมไม่ได้ทำครั้งนี้ครั้งแรกเนาะสำหรับการทำแบบเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ย ผม ทำแบบนี้บ่อยนะครับคุณผู้ชมแบบไม่ต้องแช่อะไรเลยเนี่ย ทำบ่อยนะ บางทีก็ฝังดินไปเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องอะไรมากครับ ถ้าเกิดเขามีรามีอะไรขึ้นก็ค่อย ผมก็เอายากันรามาฉีดเนาะแต่ก็ไม่เคยมีครับ นี่ครับ คุณผู้ชมก็ค่อยเรียงไปเนาะ ในหลายท่านก็ทำค่อนข้างสวยเนาะ <laughs> ผ่าเสร็จแล้วก็มาเรียงสวยเนาะผมเห็นแล้วผมก็อิจฉาครับแต่ผมก็ ขี้เกียจทำแบบเขา <laughs> โอ้โหผมก็เอาทำแบบที่มันง่ายๆครับผมก็วางๆไปครับตรงไหนว่างผมก็วางงั้นนะครับ เนี่ยครับ สวยก็ไม่เน้นครับ งอกก็ไม่เน้น <laughs> เน้นทำคลิป ใช่ไหมเนาะ <laughs> ไม่ใช่ครับคุณผู้ชม ก็คือ ทำทำตามทำตามสะดวกสบายครับคุณผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสมากครับ แค่ทำให้มีความสุขครับ ตรงชิ้นบริเวณที่มันเป็นก้นเนาะ มันอาจจะไม่ขึ้นบ้างก็คุณผู้ชมก็ไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่าผมเองเวลาผมผ่ามันก็ไม่ขึ้นทุกชิ้นหรอกครับ เนี่ยก้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยคุณผู้ชมเลื่อมๆอย่างเงี้ยคุณผู้ชมว่ามันจะขึ้นไหม ผมก็คงจะไม่บอกว่ามันขึ้นแน่ๆขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะก็คงจะไม่บอกงั้นหรอก เพราะว่า บางทีที่ผมผ่าไปเนี่ย อย่างพวก ชุดที่แล้วที่ผ่าไปเนาะพวกเมืองเกาะเกร็ด พวกศิลาหุ้มทองชุดที่แล้วครับคุณผู้ชมป่านนี้ยังไม่ยังไม่งอกครับงอกแค่ไม่กี่ต้นเองครับอย่างศิลาหุ้มทองงอกแค่สี่ห้าต้นเองครับ ผ่าไปตั้งสิบกว่าชิ้นครับ แต่ว่าอันนั้นเป็นการผ่าฝังดินครับ ไม่ได้ใส่น้ำยาอะไรทักอย่างเลยครับผ่าแล้วลงดินเลย นี่ครับคุณผู้ชม แค่นี้แหละ พอเลยแค่นี้เองครับ <laughs> จะบอกว่าเรียงไม่สวยมันก็ไม่สวยเกินไปเนาะ เนี่ยขยับนิดนึงครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเวลาเอาต้นอื่นมาปลูกครับ มันจะลำบากครับ เอาละก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะแบ่งงี้เนาะแล้วก็ เอาอันอื่นมาแล้วก็มาผ่าอย่างนี้ผ่าตรงนี้ครับยังเหลือหนุมานประสานกายครับคุณผู้ชมแล้วก็ <coughs> ลาติมาเนาะ องค์หญิงทอฝันอะไรพวกเนี้ยอายุพอๆกันครับคุณผู้ชมน่าจะผ่าได้กันหมดแล้วแหละถ้าเกิดอันเนี้ยผ่าได้แล้วเนี่ยอันอื่นก็น่าจะผ่าได้แล้วเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมสำหรับการผ่าบอนวันนี้ครับศิลาหุ้มทองแสนสวยแสนภาคภูมิใจครับที่ช่องป้อนสุข ทำคลิปแล้วก็จะต้องถ่ายต้นนี้มาตลอดครับยกเว้นช่วงระยะเวลา อ่า กลางเดือนธันวาเป็นต้นมาครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยเพราะว่าน้องหยุดโตไปนั่นเองครับคุณผู้ชม ก็ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูบอนสวยๆกันสักต้นสองต้นครับ ครับคุณผู้ชมต้นที่ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูนะครับก็เป็นเจ้าต้นนี้แหละครับลาติมาครับที่อยากให้ดูก็คือนี่ครับคุณผู้ชมใบไม้นั่นเอง นี่ครับ ก็เหมือนจะด่างนะครับคุณผู้ชมแต่ก็คงต้องรอให้เขาชัดเจนมากกว่านี้แหละครับ เพราะเห็นแค่นี้ก็ยัง ไม่ไม่ชัดมากครับว่าเขาด่างหรือไม่ด่างครับแค่เห็นว่ารู้สึกเหมือนว่าเขาเป็นริ้วๆครับก็มีโอกาสด่างสูงครับคุณผู้ชม สำหรับใบนี้เนาะก็ คงใกล้จะได้เวลาตัดเต็มที่แล้วละครับส่วนที่เป็นสีเขียวก็เริ่มเหลืองครับแล้วใบก็เริ่มห่อแล้วด้วยครับน่าอีกสักวันสองวันเนี่ยผมก็จะตัดแล้วละครับคุณผู้ชม นี่ ก็อีกไม่นานก็คงจะได้เวลาผ่าทำจำนวนแล้วด้วยก็เลย อ่าพาคุณผู้ชมครับมาดูก่อนนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ สวยไหมเอ่ยสวยเนาะ ครับก็ วันนี้ก็คงต้องจากไปพร้อมกับบรรยากาศยามเย็นแบบนี้แล้วครับคุณผู้ชม ผมเองก็ เตรียมตัวจะเข้าบ้านแล้วล่ะครับ ก็เย็นมากแล้ว วันนี้คงต้องจากไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ